การเผยแผ่พุทธวจนะเนี่ยครับมันจะสวนทางหรือว่ากับประเพณีนิยมที่เราได้ปฏิบัติมาเป็นพันๆปี ถ้าหากว่าเราไปเผยแผ่พุทธนะซึ่งเป็นพุทธวจนะจากพระโอษฐ์
อ่าฮะ
มันก็จะสวนทางกับขนบธรรมเนียมประเพณีที่เคยมีมาเป็นพันๆปีอาทิเช่นว่าการสวดพระอภิธรรมศพที่ชาวพุทธในประเทศไทยปฏิบัติกันมา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าหากว่าเราจะไม่ให้มีสิ่งนี้ตามพุทธวจนะมันก็จะสวนทางกับความเป็นจริงที่มีอยู่ในขณะนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
และอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นชาวจีนในประเทศไทยของเรานี้
อ่าฮะ
เมื่อมีการ ทำศพเขาจะเผากระดาษเงินกระดาษทองให้กับบรรพบุรุษถ้าหากว่าเรานำพุทธวจนะไปใช้คือมันไม่ถูกต้องมันไม่มีในพุทธวจนะและประเพณีที่เราทำมานั้นมันจะสวนทางกันหรือเปล่าครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ท่านต้องชี้ให้เขาเห็นว่าเขาอยากได้ความจริงหรืออยากได้ความไม่จริง